เอา
อันเลขอะบอกเลขแค่สองตัวเอง น้องรู้จักเลขไหม เลขอะไรบ้างน้องบอกเลยดิ อันเนี้ย
ได้ยินเสียงตับปอกปอกกันแล้ว
อืม
สีสวยงามเนาะสีเขียวเนาะ
งามเลย
เขียวตัดเหลืองตัดเหลืองตัดแดงเลย
อันหยอดท้องก็งามนี่นะ
ฮะ
หยอดท้องก็งาม
อู้หาแต่หยอดทองหรองามแล้วเนี่ย
หยอดท้องงามคักขนาดเลยอันสีเขียวนะ
เจ้หยอดสีเขียว
หยอดท้องบ่หยอดท้องมันงาม เขาจัดให้เองหรอกสร้างนะแต่มันงามคัก
อ๋อ โอ้สร้างเขาเบิ่งเป็นติ
เพิ่นเบิ่งเป็นเขาเขียวนี่หยอดอะไร
เขาฮู้ว่าสิหยอดลายใดติ
เขาหูจักหยอดเป็นที่หยอดเลย งามคักว่ะ
อันนี้ก็งามแล้วนี่นะสีเขียว เออที่ตำสีสดๆแบบนี้แหละดี
สีเขียวขายง่าย
อืม เขาตำละเม็ดบักขามนะมันหลายโพด
มันขายมัน
อืม
มันขายยากมีเขียวคนมักเอาไปหยอดท้อง
อ๋อ
ขายง่าย
โอ้ เหลือหลายต้งเหลือนี่เห็นพันไว้ไง
โอ้ยก็ได้ตำพ่อน้อย30นี่แหละ
30
แม่
แม่มึง
60 เมตรแบบนี้
เอา 68 เมตรนะตอน
60 68 เมตร โอ้ยยังไดสิแล้วบ่เนาะ
68 เมตรมันก็32คนแล้วนะ
นั่นแหละอัน 68
34คนละก่อนใช่ไหม
นั่นแหละก็เพื่อไปพุ่นแหล้ว
ว่าไปเมื่อ68ว่าที่เขาเขียนไว้หัน
อันนี้ตามออเดอร์บ่คือตามหรือซื้อตามไว้
บอกไปตามนั่นแหละ ถ้าบอกได้ก็ขายหมดที่เขาแหละ
ตะ โอ้
บ่ได้ก็ได้เพราะถ้าเขาเห็นน้ำ
บ่ รายได้ก็ซ้ำมาติบ่มีคนสั่งหลาย
แม่น บอกว่าได้สั่งเฮ็ดตามกับของไปแล้วก็ขายได้พอดี
30เมตรเหมือน
เพิ่นมาเห็นเพิ่นก็เอาเองเนาะ
โอเค
โอ
แล้วก็ตำได้ขายง่ายเลย
้ขายดี ติ โอ้ดีก็เฮ็ดนาเหลือไปไปมาเนาะ
หัว
<laughs>
เป็นอาหารเสริมซื่อๆเหรอ
อาหารเสริมติ
อาหารเสริม
อาหารเสริมก็ได้หลายบาทอยู่เหลือตรงนึงเนาะ
ได้ค่าปากค่าท้องแล้ว
ขายตรงเท่าใดบัดเนี่ย
อืม
หัวกี้นี่ตรงเท่าใดกี้เนี่ย
ฮะ
คู่ละ3,500
ขายเป็นคู่
ขายเป็นคู่
เอาถ้าซื้อถูก
ถ้าขายเป็นต้งก็ต้งละ2,000 ขายน้ำบ้านมันต้งละ
ตรงละ 2,000 ติ
ขายส่งเพิ่นขายส่งให้เพิ่นคู่ละ3,500ขายส่ง
2,000
ขายส่งไปขายให้ผู้ใดขายส่งนะ
ขายส่งพนมม้วนไง
ฮะ
ขายส่งผู้เพิ่นซื้อเงินสดม้วนใหญ่
เงินสดเงินม้วนไง
อ๋อม้วนใหญ่
แม่น
ขาย ผู้ใดก็สร้างมาติว่าแต่เพิ่นเหมา
ทางขายส่ง
หูบ
อะไร
ส่ง ขายให้หมดนาจอดนั่นเงินสดนั่นขายม้วนไง
โอ้
ส่งร้าน
ผ้าไหมทอมือบ้านน้องฝายนะ
ติ
ส่งจอด
โอ้ย่างหน่อยโอ้ย่างหน่อย
ถ้าผู้ใดสั่งย่อยสิก็ขายคือกัน
ติ
จากสั่งร้านเพิ่นก็ขายให้คือกันหยอดท้องเพิ่นก็หลาย
โอ้เพิ่นเอาไปหยอดท้องขาย
แม่น
ผ้าไหมทอมือบ้านหัวฝาย
โอ้งามเนาะ มีสวยว่ะ
ของแท้เด้ ของของแท้
ของแท้ก็ บ้านเฮาก็ตำของแท้สุหูเลย
แล้วของวันเนาะของแท้ทุกคน
มันไม่ โอ้ตำอันคันมันเป็นของแท้ตำเสียแฮงเนาะ
แม่น
จะไปหาเฮ็ดเด้อ เสียกำลังเจ้าของ
ก็ได้แหละ
งอแงอะไรคะ
หายไปเลย
งอแงอะไร มีอะไร
ผู้หนึ่งตำผู้หนึ่งก็มัดมีสิติ
เออ
ทำดีนะ
มัดเจ้า อันเม็ดมัดลายใดอยู่บัดนี้
ของหัวแตกที่ของ
ขอ
เจ้าฟ้านะ
ขอ
ของมาจากค่ะนี่อย่างอ่ะ
ขออีหยัง
มันเป็นนี่เดียว
นี่ยังอยู่บนมาจาก เกินมาเป็น
เอา
มันมีหลายขอเนาะ
นี่ เอิ้นไล่เอิ้นแต่ลายขอก็รู้กันเลยติ
เออหลายของขอของเจ้าฟ้าเพิ่นน่ะนะเออ
อืม ลายขอเจ้าฟ้า
เออเจ้าฟ้านะ
เจ้าคือบ่มีเบิ่งผ่าตัวอย่างเบิ่ง
ผ่าตัวอย่างข่อย มันมีมันอยู่ในสมอง
มันอยู่ในสมองล่ะ
มันมาโดนแล้วมันก็อยู่ในสมองเลยเออ
ติ โอ้ไปหาแต่เบิ่งตัวอย่างยาก
บ่
หาเที่ยหลงมัดลืม มันบ่ครบเฮ็ดจั่งใดน่ะเบิ่งออกบ่
อัน มันบอกได้โตเลยค่ะมาไปบ่ได้เลย
ติ
เออถ้ามาถึงมันไปบ่ได้เลย มันอั้นตันไปเลยว่ะ
โอ้ ติ
เออ
คือทองสูตรคุณน่ะเนาะ
คือทองสุขุน <laughs> เออ
คันทองบ่ถูกก็ จอดทิ้งนิ่ง
แมน
โอ้เก่งเนาะ
เพราะว่าเขามัดหลายหัวแล้วก็จำได้เขาก็เอาไปเลยเสียขึ้นจากล้ำจากล้ำเสียเขามัดเป็นแล้ว
อืม
มันนี่มัดได้ตัวหนึ่งมัดได้ ลายหนึ่งแล้วเขาก็จำได้ลายสองลายสามเลยเขาจำได้เลย
อื ม
มาหาแต่เบิ่งตัวอย่างจำได้คักแล้ว มัดไปเลย
มัดไปเลยติ
เออ
ข่อยตั้งเรียน
แต่ละคนก็เอามาคือกันดอกวะ
อันนี้ อันนี้เจ้ารับจ้างบ่ฮึมัดแต่ของเจ้าของล่ะ
มันของเจ้าของ
บ่รับจ้าง
เออ
ก็มีผู้รับจ้างถึงว่า
อ้าว
นี่พวก
มาจากจ้างก็รับจ้างกันน่ะ
จ้างกันอยู่แต่ว่าของเจ้ามัดของเจ้าของเฮ็ดส่งตัวขีดพุ่นละ
เจ้าทำเองบ่บัดนี้
เออซ่อมเอง
โอ้แต่ว่าตอนนี้มานั่งเล่น
เออ
เสวนากันไปซื่อๆเด้
เออ มากันพอหูก้อนต้องคอยตำแม่นบ่ล่ะ
โอ้ให้มันครบพอหู
เออ ถ้าท่านสิข้างเครื่องตัว
โอ้
ถ้าท่านเฮามัดเพราะว่า
มัดให้มันครบ
เออ
ให้มันให้พอดี
เอาเป็นสีผืนแล้วก็มัดพุ่นแล้วหาหัวพุ่นแล้ว
เจ้าตำหกอันหกแล้วจักผืนบัดนี้ ข้อยสิว่าพอหกเอา
มิจะเอาแบบไม่จะเอาแล้วข่อยซื้อมากกว่า30แล้ว
30 แหมแต่ละหกนี่เนาะ
เออ มิจะหูเพราะว่าหูก็เสียตังเนาะ
เออ
เสียตังมันก็มาให้เรียนสำเร็จรูปเฮาต้องเอาหลายก้อน้นะ
โอ โอ้เคลียร์สั่งซื้อมัน
เออสีธรรม
เลยจำเป็น
เออสีธรรมชาติเขาก็เอาเสียตังซื้อให้กัน
เขาเอา
อืม
เขาสั่งซื้อมันนั่นมันว่าเขาไม่ได้พันย่าง
เออเขาสีธรรมชาติ
อืม
ถ้าเขาจ้างถือมันเบิดหลายแล้วที่ไหน
เลย มูมีขอเจ้าฟ้านี่เขาทำเป็นสีธรรมชาติแล้วคุณยายเนี่ย
ติ
เออสีธรรมชาติ
โอ้ อันนี้เจ้าตำนี่มันสีอันเคลียร์สั่งกันติ
แม่น
แต่เขาย้อมไว้ให้แล้ว
เพิ่นพันมาให้พร้อม
เรียบร้อย
พันมาให้เรียบร้อย
ให้ความเรียบร้อย
โอ้บ่ต้องมาออกหญ้ายากเลย
แมน
นี่ก็ง่ายไปอย่างหนึงเนาะพอหาวิธีขาย
แม่
ขันเฮาหน่อยตรงมันหมดต้นทุนเขาจ้างขีดไหม
ก็ได้ โอ้บ่คุ้มจ้ะ
อันนี้เขาจ้างขีดเขาเดียวมันก็ได้หลาย
อันนี้เขาเรียกขอเจ้าฟ้าว่าเนี่ยเนาะพอขอเจ้าฟ้าไม่รู้
ก็แก้วไม่ได้เลย
ติ อัน ลายเดียวกันติ
เพิ่นเป็น
ลายเดียวกันแต่ว่าแกะออกมานี่
ของใครของมัน
เพิ่นเป็นภาพวาดมาให้แม่
เป็น โอ้เป็น
เพิ่นบ่แม่นลายเพิ่นเป็นภาพวาดมาให้เลย
โอ้เป็นโอ
บ้านนี้ผู้ใด
เอามาแกะเป็น
้
เจ้าของไปคน
ลายมีมาเนี่ย
ละลิงละลายไปเนี่ย
แต่ละคนก็
อืม ก็เลยเป็นเอกลักษณ์ของไผของมันอีก
เอกลักษณ์ของไผของมันแต่ว่า
จำบ่ได้บอกกันบ่ได้อีก
มีขอ เออ
โอ้
บางคนออกมาแล้วคนก็สงวนไว้ว่า อันนี้นกบ้านบ้านตรงนี้
นกโอ้นกในเมืองเป็นแบบไหน
จากกันในนกบ้านบ้าน
นกยุงบ้านบ้านจี
บ้านบ้าน
นกยูง
โอ้นกยุงบ้านบ้านเป็นยังไง
อ่า
บ้านบ้านใช่นกบ้านบ้านใช่ไหม
เดี๋ยวดิถอนเอง ถอนเลยถอน
บ้านบ้าน
โอ้เพราะว่ามันจำเป็นต้องเฮ็ดให้มันครบ
เองได้เปล่า ถอนเองไม่ได้
เคลียร์หูก
มันก็มัดเอาไม่ได้เป็นกระจ้างตัว
อืม ผู้ใดมัดเป็นก็มัดเอาเอง
แม่นต้นทุนก็ต่ำลงไป
มัดเก็บไว้เก็บไว้เออ
ต้นทุนมันก็ต่ำลงไปอีกดิแต่มันทำมัดเป็นนะ
ย่อม อืม เอาบ่ต้องเกี่ยวเนาะแล้วจั่งใดก็แล้ว
หัวละ500 คนนี้พี่ทอง
อันใดคะ
มัดนะจ้างมานะ
จ้างมัดหัวละ500
แม่น
เขาเอิ้นลำละเท่าใดบัดนี้
แต่ว่าลำตอนแรกคนแยกกันเลย
โอ้ลำละ7ลำละ8 บาท แล้วถ้าหลายลำเขาก็เอาพุ้นปนไปแม่นบ่
มัน8 บาทละทีมัน500เลยอันนั้น
อืม
อันนี้อันบ่อันนี้400เนี่ย
ถอดจ้างมา 48ดี
48 400
เพิ่นคือเออมันแล้วแต่หลายลำหลายอัน
เขาเจ้าว่า หมู่500แล้วมัน64
64 500
หมู่73ก็บวกไปอีกแล้วนะ80มันก็บวกไปอีกแล้วนะ
อันนี้เจ้าหัวนี่จะมาจากมือแล้วเนี่ย
มัดเมื่อวานเนี่ย
ปะโถ
มันเก่งตัวว่าจะมาเก่งไม่ได้ก็สบาย
เอ อ
มัดเมื่อวานนี่ล่ะ
ว่า
อยากจะไม่กินแล้วว่าคันแม่นมาบ่ได้
คันบ่เครื่องแนวใดติแล้วเด้อ
ถ้าบ่เครื่อง เพราะว่า น้องลงกับมาจากกรุงเทพกรุงไทยกับมันเห็นได้อยู่ได้กินให้เขากินพร้อมเนาะ
โอ้
มายูดเขามารับปริญญาลูกเขานะ
เออ
มาฮอดแต่บ่าย 3คือคุยกันแต่บ่าย 3พุ่นแหล้ว
คันบ่เครื่องเป็นมือละ
เออ
หัวเนาะ โอ้เก่งแท้ว่ะ
มันมาหนามห่างก่อนมา
หันไปให้ย่ากอบไป
อืม
ทาง
ย่ากอบร้อนหันไป
ก็ยันยอมบ่เขาขอมาล้ำใหญ่ใหม่บ้านมาล้ำเมียก่อนน่ะ
ย่าหลอดย่าแดงน้องปอ
เออ
ยันบ่เขาขอเลยเฮ็ดล้ำห่างๆ
เปิดพัดลมให้ย่าเย็นสบาย
เฮ็ดบ่มัดหนา
เปิดเลย เอาเบอร์ไหน เบอร์2เบอร์3เบอร์4โอ้น้ำเมื่อกี้น้ำ